มาดูงาน สามสิบห้า โลบ้าง
อ่า
มีสี่ถุงจ้ะ อันนี้ไม่อัดก้อนนะลูกค้า สามสิบห้า กิโล สไตล์คล้ายๆกันอะ
ค่ะนี่เดี๋ยวดูเลยลูกค้างานแบบว่าอันนี้จะเป็นงานสามสิบห้าเมื่อกี้ที่โชว์ไปมันจะเป็นห้าสิบตัวนะลูกค้าขา
เป็นเอวสูงล้วนนะ
ใช่ตัวนี้สามสิบห้ากิโลลูกค้าขางานเอวสูงล้วนเหมือนเดิมเลยนี่งานพับขางานแต่งขาดอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็อาจจะมีติดปนไปด้วยงานแต่งแฟชั่นเมื่อวานเหมือนที่เปิดก็จะมีแบบ
เออเดี๋ยวพี่หนีบเดี๋ยวหนีบ
พวกบางทีก็ติดอารมณ์อะไรอะไรพวกนี้มีด้วยนะลูกค้าคือสามารถไปเปิดลุ้นได้เลยเนี่ยงานสวยๆเลยลูกค้าขาใครที่เล่นงานกางเกงยีนขาสั้นนะแม่นะตัวนี้แม่เล่นได้เลยงานค่อนข้างโอเคเลยนะสภาพดีลูกค้าขาไซส์นะลูกค้า
เดี๋ยวแอบหนีบ
อุ๊ยกระเป๋าข้างสวยมากตัวนี้
ไม่ต้องกลัว นะเนี่ยสวยมากงานไซส์นะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะติดเล็กไซส์ค่อนข้างดีใช่ไซส์ใหญ่ไซส์ดีลูกค้าขาคือเล่นได้เลยนะตัวนี้มีอยู่
ดูดิไซส์ดีมาก สี่ถุงจ้ะ
เซน อ่ะมีสี่ถุง
ถุงละ สามสิบห้ากิโลลูกค้า
นะคะ มีสี่ถุงถุงละสามสิบห้ากิโลแม่เนี่ยยีนสีดำอุ้ยขออยู่ข้างหน้าเออเนี่ยขออยู่ข้างหน้าเพราะว่ามันขาดเว้าเซ็กซี่นะลูกค้าต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมาจะออกแบบว่าไปแนวเซ็กซี่ได้นะแม่นะ
ตอแหลมากนี่ พิง เพชรค่ะ
นี่เพชรเห็นเพชร
แทง
<laughs> นะลูกค้างานแต่งแฟชั่นแบบนี้เลยกางเกงยีนขาสั้นลูกค้าขามีแค่สี่ถุงราคา
สามห้าโลเยอะนะ
สามพันห้าร้อย บาทจ้ะ
อ่า สามพันห้าร้อย บาทลูกค้า มีแค่สี่ถุงนะราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ วี เจ็ดสิบห้า มาได้เลย วี เจ็ดสิบห้า มาได้เลยตัวนี้ราคาสามพันห้าร้อย
สวย
บาทแม่นี่มีแต่งแบบนี้ไปด้วย
ลูกค้าลองคิดเหมือนแบบว่าลูกค้าซื้องานก้อน สี่สิบห้า กิโลเนาะ อาจจะได้หัวสัก
ค่ะ
สิบ โล แต่อันนี้คือหัว สามสิบห้า โลเต็ม ในราคา
ใช่
สามพันห้าร้อยคุ้มมากๆ
คือหัวทุกตัวเน้นๆนะแม่นะคือตัวเนี้ยมันคุ้มตรงที่สำหรับใครที่ได้งานไปแล้วแบบว่าแม่ไม่อยากลุ้นน่ะ
อ่าไม่อยากแบบเจอกระดุมเสีย
ในกระสอบว่าเฮ้ยต้องมาลุ้น
ซิปเสียอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช ลุ้นหัวกลางหางว่ามันจะออกเท่าไหร่
อันเนี้ยเจอน้อยมากลูกค้า เพราะเป็นแบบคัดเกรดคัดหัวคัดพรีเมียมมานะ
ใช่คือตัวเนี้ยได้ไปยังไงแม่ได้สภาพดีนะคะงานหัวหัวไปให้เลยลูกค้าขาเอวกระดุมอะไรพวกนี้คือยังอยู่ดีหมดเลยนะ
ทรง ทรงขายดี อืม
สามพันห้าร้อย บาท วี เจ็ดสิบห้า มาเลยลูกค้าขา
มันเป็นคัดทรงขายดีมาให้อ่ะ
ใช่มันเป็นทรงสวยทรงขายดีลูกค้าขา
ไซส์
อืม
ทรงที่แบบว่ามันไม่เชยอ่ะเอาจริงงานที่เขากำลังแบบว่าติดตลาดนะติดเทรนติดตลาดเลยตัวนี้ลูกค้าขามีแค่สี่ถุงนะผมไปก่อนครับเดี๋ยวตาม
ดี
F ย้อนหลัง
ได้ค่
จัดไปค
บ๊ายบายพี่ช่างเอ็ม่
ะ
ะ
บ๊ายบาย
นี
อุตส่าห์อยู่เหมือนอ่ยู่เป็นเพื่อนอ่ะโอเคขอบคุณมากพี่ขาพี่ช่างเอ็มนะอ่ะตัวนี้นะตัวนี้นะลูกค้า
งานเยอะไง
มีแค่สี่ถุงเท่านั้นแม่กางเกงยีนขาสั้นใครที่เปิดกระสอบไปแล้วบ่นว่าแบบโอ๊ยมันเอวเล็กน้องมาดูตัวนี้แม่มาดูตัวนี้หนูว่าไซส์เอวค่อนข้างดีเลยงานที่แบบว่าคือเป็นไซส์ที่ขายได้ขายดีอยู่แล้วลูกค้าเนาะมีไซส์ใหญ่ออกให้ลุ้นด้วยนะเล็กน้อยลูกค้ามีปนไปงานแต่งกระเป๋าค่ะเออแต่งขาดแต่งกระเป๋าแบบนี้สวยมากแฟชั่นเลยลูกค้าขานะ
ตัวนี้ อุ้ยไอพิง
วี เจ็ดสิบห้า สามพันห้าร้อย ลูกค้าขามีทั้งแบบว่างานขาสั้นแบบ
แล้วก็พวกไม่สั้นจุดอะติดเยอะนะ
ขา ใช่
สวย
ขาสั้นกับงานที่แบบว่าคุมเข่าหน่อยนะลูกค้าเป็นสไตล์ที่แบบว่าสาวเท่ๆนิยมใส่กันก็มีติดปนไปลูกค้านะคะไปเลยนะมันจะไม่ได้แบบว่าติดสั้นจู่ทั้งกระสอบ
ถ้า ปกติแม่เปิดยีนแล้วแม่เจอเบอร์ที่มันแบบว่าเอวต่ำวินเทจแก่น่ะ
ใช่
ไปต่อไม่ไหวนะแม่นะเอาพวกเนี้ยรุ่นเอวสูง
ใช่
เอาพวกนี้ไปดีกว่า
เน้นออกแบบว่าแบบทรงแฟชั่นให้
โอ้ยนี่สวยมาก
เออ
มันจะมีความยาวประมาณนี้ด้วย
นะคะเนี่ย ดูสิใช่ความยาวประมาณนี้เอาจริงๆคือแบบว่าเขาแต่งแนวเท่ๆกันเยอะนะ
ใช่มีพวกทรงจอปนให้ด้วย ใช่ใส่พวก Timberland รองเท้าหนังกลับคอสูง
ลูกค้าสาวๆแบบว่าตัวเล็กๆเขาก็ใส่กันนะเก๋ๆเลยลูกค้าขานี่สวยม้าก
เออกำลังฮิตเลยโอ ย F ตัวนี้ค่ะ
ดู งานโอ้โห เอาสิ
F
เอาสินะคือเดินแบบว่าเตะแดดได้เลยอะ
สวย เดินแล้วนำเทรนไม่ชนใครเวอร์
ใช่สวยมากลูกค้านะมีแค่สี่ถุงนะแม่นะใครดูดูไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าแบบเพิ่งเข้ามาดูแม่ก็สามารถตามมา ซี เอฟ ได้นะถ้า
ไป
ซี เอฟ ในไลฟ์ก็ วี เจ็ดสิบห้า
สวย
มาเลยลูกค้าขาราคาสามพันห้าร้อย
อ่ะไปเปลี่ยนงานเลยจ้า
นะ ป่ะงานต่อไปงานต่อไป
อ่ะ หน่องหมอดเอาเพปอึ๊บไปเอาตัวนี้ไปด้วย